สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนรักลุงพลแฟนคลับตัวจริง ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง ช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้จะมาแฉหนูผีหลุดมาอีกแล้ว เราจะมาแฉพฤติกรรมเลวๆของมัน ความลับไม่มีในโลก วันนี้กูไม่รู้สักวันหนึ่งน่ะ กูต้องรู้ให้ได้ กูอยู่ในพื้นที่ไม่มีสิ่งไหน ห้ามกูรู้ได้ กูจะเล่นมึง จัดการหนูผีด้วยคำพูดคำด่า ประจานให้ เอฟ ซี ได้รู้ได้ตาสว่าง อย่าไปดูมัน อย่าไปให้ค่ามัน ความลับหลุดมาอีกแล้ว เมื่อคืนผมเล่าไปบางส่วนแล้ว แต่ครั้งนี้น่ะของจริง ขยี้ต่อไปเงินที่ได้ทำการสร้างนู่นสร้างนี่น่ะ สร้างคอกวัวเสร็จแล้ว เอามาจากไหน กู้ผ่านสำเร็จแล้ว แต่มันก็ยังไม่พอ เพราะอะไรถึงกู้ โดนนายใหญ่สั่งเบรก เรื่องการเงิน ยอด YouTube ตก คนไม่ดู ยอดมันตกหนักมาก ตอนนี้น่ะ ธุรกรรมการเงินน่ะ ได้กู้ผ่านจากคนในครอบครัว กู้ผ่านแล้ว ถึงมีเงินสร้างคอกวัว สร้างนู่นสร้างนี่ แต่ยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องใช้เงินอีกเยอะมากมาย ยังไม่เสร็จง่ายๆ แล้วอีกไม่นานแว่วๆเข้ามาอีกแล้วว่าจะเกิดการรีไฟแนนซ์เข้ามาเงินติดล้อก็เข้า หมดหนทางครับ นี่น่ะคือกรรมที่มันทำไว้กับคนในครอบครัว นี่คือกรรมที่มันทำไว้กับผู้ที่ให้กำเนิด นี่คือกรรมที่มันทำไว้กับผู้มีพระคุณอย่างพี่สาวพี่เขย กรรมนั้นได้ย้อนกลับมาหามันตอนนี้น่ะ ไปถึงเงินติดล้อ คิดผิดชีวิตเปลี่ยน แฉต่อไปอย่าไปให้ค่ามันหนูผี เข้าถึงเงินติดล้อเป็นที่เรียบร้อย รอเงื่อนไขอีกไม่กี่เดือน มันใช้ชื่อใครกู้น่ะ คงไม่ต้องถาม ผมนะครับ เงินที่กู้ผ่านนี้ เงินกู้ธกสพวกนี้น่ะ มันไม่ต้องใช้อะไรมากมาย แค่มีคนค้ำคนเซ็น ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้จะตอบกลับหนูผีอย่างเลือดเย็น ไอ้นี่น่ะเลว เอาหลานมาเล่น ดูสิครับ ผมบอกเลยว่าหลานมึงน่ะ เป็นผู้ชายนะ เขาเริ่มโตแล้วนะ มึงไปใส่ร้าย พ่อแม่เขาระวังจะโดนส้นเท้า หลานเข้าให้ ใส่ร้ายต่างๆนานา สร้างเรื่องใหม่อีกแล้วว่าหลานพูดทำนองว่า รักหลานแต่จริงๆน่ะกระแนะกระแหน ออกมาว่าหลานอย่างงุ้นอย่างนี้ มันดิ้นเรื่องว่าลุงโมโห ลุงชอบไปตีลูกคนโต แต่พี่โอมน่ะหาว่า ป้ารักผัว หลงผัว เวลาเห็นหลานถูกตีไม่ห้ามเขารักลูกเขาจะตายมึงมั่วชิบหายบอกไว้ให้นะ มึงอย่าเอานิสัยมึงมาพูด ว่าลุงน่ะตีลูกคนโตเวลาโมโหไม่พอใจอะไรไปลงที่ลูกคนโต นั่นคือนิสัยสันดานมึงที่ทำกับลูกเลี้ยงมึงน่ะ มึงจับลูกเลี้ยงขังไว้ในรถมึงทำร้ายลูกเลี้ยงมึง แล้วมึงน่ะโยนความผิดให้คนอื่นหาว่าลุงน่ะเวลาโมโหทำลูกคนโตหาว่าลูกคนโตน่ะทุกวันนี้ไม่เคยคุยกับใครเก็บกด เมื่อก่อนลุงไม่ค่อยรักทุกวันนี้เหมือนลุงทำความดีด้วยเขาเป็นอย่างนั้นมาตั้งแต่เด็กแล้วเขาไม่ค่อยพูด มึงนี่ใส่ร้ายหลาน ระวังจะโดนส้นเท้านะ แล้วสิ่งที่มึงทำกับลูกเลี้ยงมึงน่ะ มึงมาฟัง มึงทำลูกเลี้ยงมึงทำร้ายลูกเลี้ยงมึงทำไม นี่คือสาเหตุที่ลูกเลี้ยงไม่รักมึง ไม่เอามึงเลยแม้แต่หน้ายังไม่มองเลยทุกวันนี้น่ะเขาได้สามีใหม่ ดีมากครับเด็กๆลูกๆน่ะรักผู้ชายคนใหม่นี่มากแตกต่างกับอีกคน ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube มนโอมลุงพลได้พูดไว้ดังนี้ครับวันนี้ลุงก็ได้เห็นคลิปของฝั่งผู้สูญเสียที่ออกมาทำคลิปอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างป้าคำใสภรรยาของพ่อฟื้น เมื่อเช้าลุงก็ได้ไลฟ์สดอธิบายเรื่อง พื้นที่ที่เป็นลำห้วยที่เป็นสาธารณประโยชน์ที่ลุงพูดเมื่อเช้าไม่เกี่ยวกับ ที่ส่วนบุคคลของเขา ที่ส่วนบุคคลยังไงก็เป็นที่ส่วนบุคคลทำรั้วรอบขอบชิดให้ถูกต้องลุงไม่ได้ ไปพูดเรื่องที่ของเขา ลุงน่ะพูดถึงบริเวณลำห้วยที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติชาวบ้านต้องอยู่แบบถ้อยทีถ้อยอาศัยกันจะหยิบจับหรือว่าไปหาหน่อไม้ หาปูหาปลาก็ต้องขออนุญาตบอกกล่าวแจ้งกันแค่นั้นเองให้เกียรติกันในการอยู่ร่วมกันของชาวบ้านลุงไม่ใช่ว่าไปถืออภิสิทธิ์ชนไปพูดอะไรให้คุณเขาเสียหายแต่ถ้าเสียหายลุงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ถ้าเข้าใจผิดกันซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะหลังจากที่ได้ดูคลิปป้าคำใส ได้นำรถจักรยานยนต์เข้าไปจอดในพื้นที่ของเขา ซึ่งทำรั้วรอบขอบชิดมีรถจอดอยู่ตามที่เขาอธิบาย แต่มันห่าง ทีนี้น่ะ มีช่างทำบ้านอยู่ แต่ป้าคำใสไม่ได้บอกเขา ก็คิดว่าไม่ได้ไปหาอะไรแค่ไปปล่อยกระทง แล้วก็กลับขึ้นมา แล้วก็เอารถมาเลย และทีนี้น่ะที่ได้ฟังคำอธิบายเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น เขาก็ส่องให้เห็นทุกมุมว่าทำไมไม่เดินไปด้านข้าง หรือว่าเลยไปอีกนิดหนึ่ง ก็ลงไปที่ห้วยได้ ก็แสดงว่าที่ส่วนบุคคลตรงนั้นใครจะเข้าจะออก ในนอกก็ต้องคงต้องขออนุญาต ต่อไปพระคำใสก็รับทราบ ถ้าจะเข้าไปตรงนั้นน่ะ ต้องขออนุญาตทุกครั้งด้วย เราเคารพการตัดสินใจของผู้สูญเสีย ขอบคุณที่คุณแม่ ได้เรียกคนไลฟ์สดว่าคนโง่ คืออย่างนี้ครับ ป้าคำใสน่ะเอาหลักฐานมาให้ดู หลักฐานของพระที่ให้แม่คำใสทำ เพจไหนจะเอาไปแขวนก็ได้ ขอบคุณที่ทำให้ผมดัง เมื่อเช้าน่ะผมไลฟ์สดก็เอาผมไปแขวนอีก หลักฐานที่แม่ต้องนำสิ่งของเหล่านี้ไปลอยแม่น้ำ เนื่องจากพระท่านทำนายทายทัก แม่คำใสคิดว่าเป็นคนบ้านเดียวกัน ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube คอยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้เราจะพูดถึงคุณตาครับ คุณตาเป็นคนที่จิตใจดี ผิดก็ว่าผิดถูกก็ว่าถูก ชีวิตของคุณตาเป็นคนที่ลำบาก สู้ชีวิตมาตั้งแต่แรกๆ ถ้าใครเคยฟังเรื่องราวมาก่อน ลำบากครับ เผาถ่านหาเลี้ยงครอบครัว หาเงินแต่งภรรยา คุณตาไม่ชอบอะไรที่ผิดๆ เพราะคุณตาน่ะมีศีลธรรม เพราะฉะนั้นน่ะทุกวันนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณตา ผมจะเล่าให้ฟัง คุณตาได้หลุดพูดออกมาในไลฟ์สด ไลฟ์หนึ่ง หลุดพูดมาว่าเขาน่ะจะเอาลุงให้ได้ แต่ตาน่ะห้าม เขาก็ไม่ฟัง นี่คือคำพูดของคนเป็นพ่อที่ค่อนข้างจะมีอำนาจที่สุดในครอบครัว ในสังคมและประชาชนไทย คำว่าหัวหน้าครอบครัว เพราะฉะนั้นน่ะ คุณต้องฟังคนเป็นพ่อบ้าง ฝากถึงเจ้าหน้าที่บางท่าน คุณตาท่านหลุดพูดออกมาในไลฟ์สด ว่าเขาน่ะจะเอาลุง ตาก็ห้ามไม่ได้ เพราะอะไร เพราะตารู้ว่าลุงน่ะไม่ทำ รู้ว่าเวลานั้นลุงอยู่ที่ไหน ลุงทำอะไร ลุงไปไหน ตารู้ และเช้าวันที่สิบเอ็ด วันเกิดเหตุ ตาแกรู้ ตาแกไปหาน้องผลไม้ตั้งแต่เช้า ไปถามหลาน ไปนากับตาไหม หลานบอกว่าไม่ ดูสับดูสับ เหมือนดูโทรศัพท์ วันที่น้องหายน่ะ ตาได้เข้าไปหาหลาน ช่วงเวลาเช้า ตาพูดขึ้นมาว่า ลุงไม่ได้ทำ เหตุใดไม่ฟังตาบ้าง ตาแกรู้เรื่องครับ รู้เรื่องข้อมูลในหมดทุกอย่างน่ะ แต่คำให้การของคุณตากับเจ้าหน้าที่กลับไม่ฟังคุณตา แปลกไหมครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ป้าแต๋นได้พูดไว้ดังนี้ครับ ตัวเองน่ะ ยิ่งแย่กว่าอีก หาผลประโยชน์จากเขาอยู่แท้ๆ ยังมีหน้าไปบอกคนอื่น ตรวจสอบคนอื่นอีก เวลาพูดน่ะ ไม่ค่อยจะอาย พูดเป็นเรื่องเป็นราว คนฟังก็เชียร์ไป นี่ขนาดป้าฟังแค่นิดเดียวนะ เขายังพูดไม่ถูกต้องเลย แล้วจะหาอะไรในความถูกต้องในตัวเขาได้เนี่ย ป้าน่ะเข้าไปยอมรับ ในใจป้านะ เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ายอมรับเลยว่าป้าน่ะ เข้าไปแล้วเขามีรายได้ เขามีอยู่มีกิน เพราะว่าป้าน่ะเข้าไปตั้งแต่วันนั้น เพราะก่อนหน้านั้นน่ะ บอกว่าอยู่กับพี่อีกคนนึง ไม่ได้อะไรเลย แต่พอป้าเข้าไปน่ะ มันได้ พอป้าเข้าไปแล้วได้อะไร ได้หลายๆอย่าง ป้าก็บอกว่าให้เก็บไว้ อย่าขยันสร้างนู่นสร้างนี่ เพราะสร้างแล้ว พอถึงจังหวะช่วงหนึ่งเขาเรียกว่ากระแสมันตก จะได้มีตังเก็บไว้ คิดว่าจะอยู่ดูแลพ่อแม่ จะได้มีตังเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ ดีใจด้วยซ้ำ แต่ก็อย่างว่าน่ะ ทำคุณใครก็ไม่ขึ้น แต่ก็ดีใจที่ได้เข้าไปช่วย ในช่วงจังหวะที่เขาน่ะ ไม่มีใคร มันเป็นความรู้สึกที่เราได้ให้แล้ว ถ้าไลฟ์ครั้งต่อไปน่ะ คำว่าหมดประโยชน์แล้วเขี่ยทิ้ง คำว่าหมดประโยชน์ตรงนี้ให้เอาไปคิดเปรียบเทียบ กับตัวเองก่อน ใครที่เอาประโยชน์ไปให้ เข้าใจอยู่ว่าเขาเรียกว่าคนดีๆ คนที่เข้าใจดี มีแต่เหตุมีผล เขาก็จะมองได้ว่าเขาเข้ามาเอาอะไรให้ เอาสิ่งที่ดีมาให้ก็ควรจะดีใจ ควรรู้สึกบ้าง รอดมาเพราะใคร รอดเรื่องหนี้สินน่ะ ทุกวันนี้อยู่ได้เพราะอะไร เข้าใจว่าด่าแล้วได้ตังค์ มีคนเข้ามา